สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนิพิฏฐ์โพสต์ฟาดพิธาวุฒิภาวะไม่ถึงที่จะเป็นนายกเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติแกนนำพรรคพลังประชารัฐได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กจี้ให้นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์แสดงวุฒิภาวะให้เห็นหน่อยโดยระบุข้อความเอาไว้ว่าแสดงวุฒิภาวะให้เห็นหน่อยเมื่อวานผมแสดงความคิดเห็นวุฒิภาวะของคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์มีไม่ถึงที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีและคุณพิธาจะกลายเป็นผู้นำความขัดแย้งคนใหม่เมื่อวานคุณพิธาตอบคำถามสื่อทำนองว่าจะเช็คบิลพลเอกประยุทธ์ตามระบบผมไม่รู้ว่าคุณพิธาพูดทำไมพูดแล้วได้อะไรจะเช็คบิลพลเอกประยุทธ์เรื่องอะไรผมว่ายิ่งพูดกลิ่นความเจริญยิ่งจางหายไปทุกวันนี่แหละที่ผมแสดงให้เห็นว่าวุฒิภาวะไม่ถึงที่จะเป็นผู้นำประเทศผมคิดว่าคุณพิธากำลังจะทำสองเรื่อง 1. นิรโทษกรรมหรือทบทวนความเสียหายของบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากการยึดอำนาจ 2. เช็คบิลพลเอกประยุทธ์ผมจะบอกคุณพิธาว่าเวลามีการยึดอำนาจผู้ยึดอำนาจเขาจะใช้หลักตามทฤษฎีการเมือง 2-3 หลักหลักนี้ใช้กันทั่วโลกในประเทศที่ยังมีการยึดอำนาจอยู่คือ 1. หลักความมั่นคงของรัฐอยู่เหนือกฎหมายหมายความว่าเราจะไม่ยอมให้รัฐเป็นรัฐที่ล้มเหลวหากจะยึดอำนาจเพื่อรักษารัฐไว้เขาก็จะทำสองหลักมีรัฐดีกว่าไร้รัฐหลักนี้ก็คือสืบเนื่องมาจากหลักการข้อ1 โดยเชื่อว่าไม่ว่าพลเมืองในรัฐจะมีความคิดเป็นอิสระอย่างไรก็ตามแต่แต่จะหวนกลับไปอยู่อิสระแบบไร้รัฐไม่ได้อีกต่อไปจึงต้องรักษารัฐไว้ผมไม่รู้ว่าการพูดว่าเช็คบิลพลเอกประยุทธ์พูดทำไมพูดแล้วได้อะไรมีอะไรที่จะเช็คบิลท่านหรือเปล่านี่ไงที่ผมกล่าวว่าวุฒิภาวะไม่ถึงที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีผมยังเชียร์คุณพิธาอยู่นะและเห็นว่าคุณพิธามีความชอบธรรมมากกว่าคนอื่นที่จะจัดตั้งรัฐบาลแต่แสดงวุฒิภาวะความเป็นผู้นำประเทศให้เห็นหน่อยขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ